เพราะฉะนั้นคำถามคือ พอเห็นไหมครับพอเราเข้าใจธุรกิจปั๊บเนี่ยเราก็ถามว่าอะไรคือ capability ของเรา อะไรคือความสามารถที่สำคัญของเรา
การเก็บเงินได้ตรง ตามกำหนดระยะเวลา ความสามารถในการทำกำไร
การให้บริการลูกค้า
ถ้าเราจะทำธุรกิจนี้ได้เราต้องเก่งอะไร
เก็บเงินคืนจากลูกค้า
ถ้าเราจะทำธุรกิจนี้ได้เราต้องเก่งอะไรบ้าง หนึ่งเก่งการตลาด คือต้องหาลูกค้าแบบไหนลูกค้าแบบเครดิตดีถูกต้องไหมลูกค้าแบบเครดิตดีต้องเก่งเรื่องการตลาดใช่ไหม เรา ผมถามหน่อยครับกว่าที่เราจะเจอลูกค้าที่มันมีเครดิตดีเนี่ย เราขาดทุนไปสักเท่าไหร่ใช่ไหมนี่แหละอันนี้แหละวันนั้นนี่อันแรกก่อนใช่ไหม อันแรกก่อนใช่ไหม capability อันแรกอันที่สอง เราต้องเก่งเรื่องอะไรฮะ คือเก่งเรื่องของการที่มีคนที่เก่งในการที่จะไปดำเนินงานต้องมี smart people อันที่สามต้องเก่งเรื่องอะไรครับเก่งเรื่องไอที สามเรื่องเรารู้ละ capability มีสามอย่าง ถามว่าอะไรสำคัญที่สุด เรียงลำดับ
คนเก่ง
อะไรนะครับ
คน เก่งกว่า
หนึ่งเก่งเรื่องลูกค้า สองเก่งเรื่องคน สามเก่งเรื่องไอที ใช่ไหมอันนี้เป็น capability ของเราละสำหรับธุรกิจนี้ เอาละคำถามถามว่าเราต้องการขยายธุรกิจ เพื่อทำให้ต้นทุนมันต่ำลง ทำยังไง ทำยังไง อันนี้ทดสอบภูมิปัญญาที่เราเรียนมาทั้งหมดนะ เดี๋ยวเริ่มละเริ่มแล้วนะทดสอบภูมิปัญญาละเริ่มละ ไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยจะมาใช้เป็นไม่เป็น อะไรนะฮะ
หา network
หนึ่ง
หา network เพิ่ม network
เราเรียนมาว่าหนึ่งเราต้องการอะไรครับ
ต้องการสเกล
ต้องการสเกล เราต้องการ scope
ต้องการสเกลต้องเพิ่ม
จำได้ไหมต้องการสเกลกับ
เปิด
scope ใช่ไหม สเกล กับ scope scale ทำยังไง
บริการต้องหาลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้นอีกขยายวงเงินให้เยอะมากขึ้นอีก
เพิ่มกลุ่มลูกค้าเหรอ
กลุ่มลูกค้า
คำว่ากลุ่มลูกค้าหมายไงครับ
ก็
ทำธุรกิจในประเทศไทยออกไปทำในลาวออกไปทำในกัมพูชา ออกไปทำในมาเลเซียออกไปทำในสิงคโปร์ขยายกันไหม อันนี้ขยายกลุ่มลูกค้าใช่ไหม จะขยายกลุ่มลูกค้ากันออกไปไหม ทิศทางหนึ่งก็คือ geographical ออกไปทางภูมิภาค นะ ถ้าขยายไปจะไปประเทศไหนดี
ไม่ใช่
โอเคนะครับอันนิดหนึ่งนะมีวิธีอื่นอีกไหมในการขยายสเกล ทดสอบสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะเริ่มทดสอบสิ่งที่เราเรียนไปแล้ว ดูซิว่าเรียนไปแล้วเข้าใจไหม
เพิ่มวงเงินให้ลูกค้าสูงขึ้น
อะไรนะ
เพิ่มวงเงินกำลังซื้อ
ถูกคุณนึกออกไหมครับ
เพิ่มวงเงิน
อันนี้โอเคครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราดูลูกค้าใช่ไหม
ถ้าเป็น ลูกค้า
ถัดไปคุณจะดูอะไร
สปอร์ต
ดูกำลังซื้อของเขา
ไอที
ดู product สิ product
อะไรนะ
เราตอนนี้เราให้เงินกู้อะไรบ้าง เราให้เงินกู้อะไรบ้าง
โบนัส
เงินกู้อะไรบ้าง
โบนัส
หนึ่งคือซื้อสินค้า
ซื้อสินค้า
สองคือเงินสดตอนนี้เรามี product สองอย่างเท่านั้นเองอะ ซื้อสินค้ากับเงินสด
เติมน้ำมัน
ซื้อรถยนต์ใช่ไหม ขยายรถยนต์ใช่ไหม ขยาย insurance ด้วยไหม
ชัวร์
อันนี้มิติอะไรมิติของ product
อ่า
เพื่ออะไรครับเพื่อสเกลเราใหญ่ขึ้นไง จริงไหม นะขยายในมิติของลูกค้าละขยายในมิติของ product ละ เราขยายในมิติอะไรได้อีก
ขยายฐานลูกค้า เรทลูกค้า
อะไรนะ
เรทของลูกค้า
เราเพิ่งเรียนไปแบบแล้วนะ
โอ้ไม่เปิด
แบบไหนทำครบวงจรไหมซื้อธนาคาร
ลูกค้า
เราซื้อธนาคารไงเราจะได้ มีเงินไหนก็กู้ไง ใช่ไหม ใช่ไหม นะครับนี่คือ BI ใช่ไหม ใช่ไหมคือพูดง่ายๆจะเปิดรับเงินฝากไหมนั่นน่ะ จะเปิดรับเงินฝากไหม โอเคไหมฮะ ใช่ไหม โอเคครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมทำคือคิดอะไรครับคิดเรื่อง scale กับ scope นั่นเอง ใช่ไหม เราคือคิดเรื่อง scale กับ scope นั่นเองใช่ไหมครับพอไปขยาย product เนี่ยเราเป็น scope แล้ว นะใช้กลุ่มลูกค้าใช้คนในการจัดเพิ่มตัวผลิตภัณฑ์ออกมาแต่ต้นทุนไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะ นะฮะแล้วอีกอันคืออะไรครับ เอ๊ะ
อะไรเป็น
เราควรจะกู้เงินมาเองเนี่ยมาให้มาปล่อยกู้ดีหรือว่าเราควรจะมีธนาคารในการที่จะรับฝากเงินกับลูกค้ามาบริหารเงินลูกค้าเองดี หรือเราควรจะเปิดประกันภัยด้วยประกันด้วยที่จะเอาเงินออมลูกค้ามาบริหาร ถูกไหม โอเคนะครับ อันนี้คือเคสของ Capital One อันนี้เป็นเคสที่ง่ายๆ แต่เราอยากให้เห็นว่า อ๋อเนี่ยวิธีคิดเกี่ยวกับ capability นะ วิธีคิดเกี่ยวกับว่า เพราะนั้นเองนะครับ ในที่สุด capability จะต้องการอะไรครับ ต้องการลดต้นทุน ใช่ไหมต้องการเพิ่มคุณภาพการให้บริการ ต้องการรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเราทำได้อย่างไร เห็นไหมครับเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของ capability โอเคครับ อันนี้ขอข้ามไปนะฮะผมตกแกนนอน แต่แกนนอนไม่มีอะไรครับ แกนนอนคือว่า สิ่งที่เราอยากทำกับความสามารถของเราเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ขอข้ามนิดนึงครับเพราะว่าแกนนอนไม่มี ความจริงแล้วอันนี้เป็นคำถามของเคส Capital One เลยนะ ใช่ไหมครับแต่ผมปรับคำถามให้มันง่ายสำหรับเรานิดนึงฮะ ใช่ไหมแต่คือเป็นคำถามจริงๆครับส่งให้เขา นะครับ เอาละครับพอไปอีกอันหนึ่งปั๊บเนี่ยอันที่4เนี่ยเราเรียกกันว่า network effect นะครับ network effect คืออย่างนี้ฮะ คือ network effect ที่ไม่ให้มีใครสอน มันเรื่องที่มันแปลกดีเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่า ธุรกิจสมัยเก่าเนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรม ในธุรกิจอุตสาหกรรมนี่ครับสิ่งที่เราพบเนี่ยมันมี keyword ที่2 keyword ก็คือว่ามันมีผู้ผลิตน้อยราย เห็นไหมเห็นไหมมันไม่ใช่เป็น free competition อย่างที่เราคิดกันหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นสินค้าที่ผู้ผลิตน้อยรายยกตัวอย่างเช่นต่อไปบริษัทรถยนต์ในโลกเนี่ยผมคิดว่าเหลือแค่ อย่างมากก็3ราย บริษัทมือถือในโลกนะอีกไม่นานก็เหลืออีกสัก 3-4 ราย เท่านั้นแหละถูกไหมฮะเพราะนั้นเองนะครับคือพูดง่ายนะ คือเราสงสัยกันว่าอย่างนี้ครับเดิมเนี่ยที่เศรษฐศาสตร์สงสัยกันว่า ยิ่งทำยิ่งมีผู้ผลิตมากขึ้น <laughs> เราสงสัยว่ายิ่งทำนะผู้ผลิตมันยิ่งน้อยลงไง ใช่ไหมยิ่งทำมันยิ่งผู้ผลิตน้อยลงไงใช่ไหม เราเป็นปรากฏการณ์นะครับของสินค้าอุตสาหกรรมเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเราก็บอกว่าสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ oligopoly ข้อที่2 keyword ของสินค้าอุตสาหกรรมคือ ต้องการความประหยัดจากขนาด เป็น economy of scale ตอนหลังเนี่ย เราเปลี่ยนไปสู่สังคมข้อมูลข่าวสาร พอเราเปลี่ยนไปสู่สังคมข้อมูลข่าวสารเราพบว่า มันเกิดลักษณะที่เรียกกันว่าการผูกขาดชั่วคราว นะคือ monopoly นะการผูกขาดชั่วคราวเพราะนั้นพูดง่ายๆคือมีผู้ผลิตเพียงรายเดียว นะมีผู้ผลิตรายเดียวเท่านั้นเองครับนะ คือเป็นการที่มีผู้เล่นรายเดียวทำไมมีผู้เล่นรายเดียวก็เป็นเพราะว่า เขาเป็นรายแรกๆที่เริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจ และมีความสามารถในการที่จะ supply นะในการให้บริการเนี่ยครับกับ demand ที่เหลือ คือพูดง่ายๆคือสเกลเขาใหญ่ดีฮะ แล้วเขาสามารถจะให้บริการกับผู้บริการที่สูงคล้ายๆกับ natural monopoly การผูกขาดตามธรรมชาติ โอเคครับ แล้วมันเกิดเงื่อนไขใหม่อันหนึ่งครับเรียกว่าความประหยัดขึ้นจาก network ซึ่งตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าความประหยัดจาก network มันคืออะไรนะพอความประหยัดซึ่งเกิดขึ้นจาก network โอเคครับ network คืออะไร network นี่นะครับเราเรียกกันว่าความประหยัดจากขนาดซึ่งเกิดขึ้นทางฝั่ง demand เข้าใจไหมความประหยัดของขนาดซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่ง demand เดิมเนี่ยครับเราเรียนเฉพาะความประหยัดจากขนาดซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่ง supply มันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะว่า network เนี่ยนะครับมันให้ประโยชน์ระหว่างกัน มันให้ประโยชน์ระหว่างกันเพราะฉะนั้น network เป็นเงื่อนไขของ synergy คือ synergy คือมันมีอิทธิพลระหว่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับมันเป็น synergy ระหว่างอะไรครับระหว่างธุรกิจที่ทำร่วมกัน เช่น Intel Compaq Microsoft พวกเนี่ยมันเกิดลักษณะใหม่ลักษณะนี้เชิญครับนะฮะคือพูดง่ายๆก็คือว่า Network ก็คือ ลักษณะเครือข่ายโครงสร้าง ซึ่งส่งผลกระทบระหว่างกัน นะครับ มันเกิดลักษณะใหม่ฮะ Intel Compaq Microsoft Intel ทำอะไรครับ ทำ CPU Compaq ทำอะไรครับประกอบคอมพิวเตอร์ Microsoft ทำอะไรครับทำซอฟต์แวร์ นะ ถ้าต้องการนะฮะ ถ้า Compaq ขายดี Intel ก็ได้ประโยชน์ ซอฟต์แวร์ก็ได้ประโยชน์ ซอฟต์แวร์ขายดี Compaq ก็ได้ประโยชน์ Intel ก็ได้ประโยชน์ เห็นไหมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าธุรกิจพวกนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันเป็น positive feedback คือมันเกื้อกูลระหว่างกัน เมื่อตัวหนึ่งขยายมันก็ทำให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยขยายตาม นะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของ Network Network Effect คืออะไรNetwork Effect คือ นะครับ คุณค่าจะเพิ่มขึ้น เมื่อมีปริมาณผู้ใช้มากขึ้น นะคุณค่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อมีปริมาณผู้ใช้มากขึ้นถ้าโทรศัพท์เป็นคู่เนี่ยคุณค่าไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเผื่อมีคน5คนใช้ คุณค่ามากขึ้นไหม ติดต่อได้5คนด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว โอเคนะครับเพราะนั้นคุณค่าจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเองนะครับ Metcalfe เนี่ย law เนี่ยเขาบอกว่าคุณค่าของ network นั้น นะ มีค่าเท่ากับค่าคงที่ คูณด้วย จำนวนผู้ใช้ยกกำลังสอง โอเคนะครับ พูดง่ายๆคือยิ่งใช้มากคุณค่ายิ่งเพิ่มขึ้น ประโยชน์ยิ่งเพิ่มขึ้น โอเคนะครับเพราะนั้นอันนี้คือลักษณะที่เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหคุณค่าใช้เยอะมากขึ้นคุณค่าก็มากขึ้น โอเคนะครับ8 user สามารถติดต่อได้28เส้นทาง โอเคนะครับ พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเองเนี่ยครับ ถ้าแกนตั้งเนี่ยเราเป็นต้นทุน นะต้นทุนเปรียบเทียบนะ แกนนอนเนี่ยเป็นปริมาณผู้ใช้ เราพบว่า ยิ่งมีผู้ใช้มากขึ้นเส้นต้นทุนยิ่งลดลง เห็นไหม อะไรคือ demand side มันไม่เกี่ยวข้องกับ supply เลย ของเท่าเดิม infrastructure เท่าเดิม แต่เปิดผู้ใช้มาใช้มากขึ้น เพราะนั้นต้นทุนมันลดลงเพราะว่ามีผู้ใช้เข้ามาใช้มากขึ้น ต้นทุนไม่ลดลงเพราะเราผลิตมากขึ้น เห็นไหมครับว่า demand side economy of scale หมายความว่าต้นทุนลดลงเพราะมีผู้มาใช้บริการมากขึ้น โอเคนะครับเพราะพอเป็นอย่างนั้นปั๊บยิ่งมีผู้ใช้บริการมากขึ้นต้นทุนจะลดลง แต่ คุณค่าของ network จะมากขึ้นเมื่อมีผู้ใช้มากขึ้น เข้าใจไหม โอเคครับ คุณดูไหมครับว่าคุณเห็นต้นทุนใช่ไหมจุดนี้คือจุดที่อะไรครับ จุดนี้ที่ ประโยชน์กับราคาเนี่ยเท่ากัน แต่ปรากฏว่ามีคนใช้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเองนะครับคนใช้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นมูลค่าที่เราได้เนี่ยเราได้มูลค่าแค่นี้ นะครับแต่ต้นทุนเราแค่นี้เอง เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวก็ได้ยินกัน
<laughs>
โอเคนะครับคุณลองดูนะ อันนี้คือต้นทุนใช่ไหม หรือมูลค่าใช่ไหม อันนี้คือจำนวนผู้ใช้ ใช่ไหม ถ้าเผื่อเป็น production เรามักชอบเขียนให้เป็น Q ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อ network เราเขียนเป็น N คือจำนวนผู้ใช้ อันนี้คืออะไรครับคือ cost แต่ก็หรือ price ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าได้หนึ่งก็ได้ใช่ไหมเอาละครับ เราพบว่าเราสร้างระบบโทรศัพท์ขึ้นมา นะครับ ปรากฏว่าถ้ามีคนใช้1คนเนี่ยต้นทุนสูง แต่ถ้ามีคนใช้ล้านคนเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยก็ต่ำลง เพราะฉะนั้นเส้นต้นทุนเป็นอย่างนี้ นี่คือเส้นต้นทุนต่อหน่วย โอเคนะครับ อันนี้เป็นเส้นต้นทุนต่อหน่วยนะใช่ไหมต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยก็ได้ นะครับ AC ก็ได้นะฮะ เส้นนี้มา เอาละครับ ถ้าเผื่อมีผู้ใช้มากขึ้น มูลค่าของ network สูงขึ้น มีผู้ใช้มากขึ้น มูลค่าสูงขึ้นมีผู้ใช้มากขึ้นมูลค่าสูงขึ้น เป็นแบบนี้ แสดงว่านะครับณที่มีผู้ใช้แค่นี้